CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นตัวชีฟุตบอลบายทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนใหม่เวอร์ชัน สี่จุดห้าจุดศูนย์ ไม่ต้องเต็มแผนประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็จะมาแนะนำแผนใหม่ใน patch นี้นะครับ เพราะว่าทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับ ก็จะมีแผนอัปเดตใหม่ๆครับ ซึ่งเป็นแผน ที่บอกเลยว่าการที่โคตรดีแปลกใหม่แหวกแนวนะครับ แล้วก็เล่นเข้ามือนะครับ พี่น้องเดี๋ยวจะรวบรวมทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้คลิปเดียวครับ คลิปนี้ขอสักสามร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง มีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับ ไปดูแผนใหม่ในสัปดาห์นี้มีแผนไหนกันบ้างที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะแผนนี้เล่นโคตรเข้ามือเลยนะครับพี่น้อง โอเคนะครับ โอเค ไปดูแผนแรกครับ ตรงนี้ เป็นหลังสามมาใหม่กลางรับสองนะครับที่หลักเป็น long ball จัดจานเลยลาดแผนสามสองห้ากูที่ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสามตัวแรกครับเลือกที่นอตแอนด์ซิเทลอเมริกา ตามหา ยู เอส แอล แชมเปี้ยนชิพครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรอินดี้อิเลเวนครับลาดแผนสามสองห้ากดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กดกด default ไปก็จะเป็น formation สามสองสามสองนะครับ หลังสามกลางรับสองตัวปีกสองข้างหน้าคู่แผนนี้ก็ทีเด็ดอีกแผนหนึ่งเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball จัดจ้าลาแผนสามสองห้าสโมสรอินดี้อีเลเวนครับไปดูสี่สามสามที่เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้ซึ่ง จะเป็นหน้าต่ำตรงกลางหนึ่งตัวเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ลาแผนสี่สี่สี่ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสี่ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชีย ตามหานะครับไฮลักรีโวไทยลีก แล้วก็เลื่อนหาครับพี่น้อง เลือกที่สโมสรราชบุรี เอฟ ซี ลาแผนสี่สี่สี่กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สามสามนะครับหลังสามหน้าสามตรงนี้เป็นหน้าต่ำหนึ่งตัวนะครับก็มาใหม่มาสัปดาห์นี้เลยเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ลาแผนสี่สี่สี่สโมสรราชบุรี เอฟ ซี ครับไปดูตัวนี้ครับหลังสามหน้าคู่ที่เข้ามาใหม่นะครับพี่น้องปีกทางที่หลักเป็น long ball counter แต่จ๋าเลยหลักแผนสี่สามสี่ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคสิตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชีย ตามหาครับเจลีกทู แล้วก็เลื่อนหาสโมสรที่ สิบสี่ ตรงนี้นะครับ ยามากุชินะครับลาแผน สี่ สาม สิบสี่ กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็นฟอร์ชั่น สาม หนึ่ง สี่ สอง นะครับหลังสามหน้าคู่นะครับปีกสองข้างพี่น้องโอเคนะครับแผนนี้ก็กลางแน่นๆเลยเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผน สี่ สาม สิบสี่ ครับมาดู สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับที่เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เลยครับเทคนิคหลักเป็นเอาวาจะจ๋าหลักแผน สาม สอง เจ็ดก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคสามตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ตามหา ยู เอส แอล Championship ครับ แล้วก็เลื่อนหาครับสโมสร นี้นะครับพี่น้องหลักแผน สาม สอง เจ็ดกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่งครับตรงนี้การลุกหนึ่งตัวนะครับฝั่งซ้ายเฟฟิลแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าต่ำเทคนิคหลักเป็นเอาไว้หลักแผน สาม สอง เจ็ดครับไปดูแผนรูปต้นคริสต์มาสการลุกสองตัวที่เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เลยนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน หนึ่ง สี่ สามก็ที่ทัศโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกอังกฤษครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้หลักแผน หนึ่ง สี่ สาม กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สอง หนึ่งครับ หลังสี่กลางลุกสองหน้าเดียวนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน หนึ่ง สี่ สามสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เหมือนกันแผนยืนเดียวแบบเดียวกันเลยแต่เทคนิคหลักเป็น long ball counter จ๋าๆครับหลักแผน สอง สาม แปดก็ไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ โอเคสองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเสาอเมริกา ตามหาลีกบราซิลดิวิชั่นสองครับ เลื่อนหาสโมสรที่ ตรงนี้นะครับวิลล่าตรงนี้นะครับหลาดแผน สอง สาม แปดกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สอง หนึ่งครับหลังสี่กลางลูกสองตัวหน้าเดียวเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลาดแผน สอง สาม แปดครับไปดู สี่ สาม หนึ่ง สอง สัปดาห์นี้นะครับแผนนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เลยเทคนิคหลักเป็น quick counter จะจ๋ากับหลาดแผน สอง สี่ สิบห้าก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาตามหานะครับลีกชิลี แล้วก็เลื่อนข้างล่างนะครับสโมสรรองสุดท้ายหลาดแผน สอง สี่ สิบห้า กดดันไปแบกกลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับหลังสี่หน้าคู่ ตรงนี้เป็นแบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง แบบ original นะครับ quick counter จะจ๋าหลักแผน สอง สี่ สิบห้า ครับ ไปดูแผนนี้ครับ มาใหม่หมาดๆหลังสามกลางรุกสองตัวนะครับ ซึ่งมันมีมาอยู่ครั้งหนึ่งแต่มันหายไปนานโคตรนานครับ สัปดาห์นี้กลับมาแล้วนะครับ ที่ติดหลักเป็น possession game หรือใช้เอาไว้ก็ได้นะครับหลักแผนหนึ่ง สิบเก้าก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับ ตัวนี้เลยลีกอิตาลีแล้วก็เลื่อนหาสโมสรนี้นะครับยูเวนตุสครับลาแผนหนึ่งสิบเก้ากดดันไป แบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สาม สอง สี่ หนึ่งนะครับแนะนำให้มีตรงนี้หนึ่งตัวนะครับพี่น้องนี่ครับมีกลางรับหนึ่งตัวเด็ดๆเลยนะครับแบบนี้มันจะเป็น สาม สอง สี่ หนึ่ง แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็น deep lying เด็ดเลยนะครับถ้าใคร อยากแบบบุกมันๆผมว่าแผนนี้ไปลองเล่นดูนะครับแต่มันจะลอยนิดนึงครับพี่น้องที่ติดเราเป็น possession game นะครับหลักแผนหนึ่งสิบเก้าสโมสรยูเวนตุสครับไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม อีกตัวหนึ่งกลางเรียงเป็นหน้ากระดานมีการรับหนึ่งตัวเทคนิคเป็นเอาไว้หรือใช้ possession game ก็ได้นะครับหลักแผนสองห้าแปดก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สองตัวแรกครับเลือกที่เทวิสอเมริกาตามหานะครับลีกอาร์เจนตินา แล้วก็เลือกหาสโมสรที่แปดหลักแผนสองห้าแปดกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับหลังสี่หน้าคู่กลางรับหนึ่งตัวนะครับพี่น้องโอเคครับกลางเรียงกันเทคนิคหลักเป็นเอาไว้หรือจะใช้ possession game ก็ได้ครับหลักแผนสองห้าแปดครับไปดู สี่ สองอ่าเป็น สี่ สาม สาม นะครับแต่ ถ้าจะเล่นผมแนะนำให้เป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม จะโอเคนะครับแผนนี้ก็หลายคนชอบใช้และก็ผมแนะนำในทางการจัดทีมไปแล้วนะครับก็อยู่ที่นี้นะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนหนึ่งสองสองกลุ่มที่ทัศมุสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเบอร์ทีเทวีวิโร ตามหาครับลีกเดนมาร์กแล้วก็ที่สโมสรเรนเดอร์บีหลักแผนหนึ่งสองสองกดดันไปแบ็กกลับไปดูการเยือนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สาม นะครับแนะนำตัวนี้เป็นกลางรับหนึ่งตัวโอเคนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ หรือตำแหน่ง attacking midfielder ตัวหนึ่งนะครับนี่ครับแผนนี้ทีเด็ดเลยนะครับ long ball counter จ้าๆครับลาแผนหนึ่งสองสองสโมสรเรนเดอร์บีครับไปดูหลังห้ากลางลูกสองที่เข้ามาใหม่สัปดาห์นี้ครับไม่หมัดหมาดเลยกลางลูกฝั่งขวาฝั่งซ้ายซิตี้ฟิลซึ่งแผนนี้โคตรเล่นเข้ามือเลยนะครับ เทคนิคหลักเป็น long ball counter ลาแผนสามหนึ่งเจ็ดไปที่จัสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สามตัวแรกครับเลือกที่นอร์ทแอนด์เซ็นทรัลอเมริกาตามหาอเมริกันลีกครับแล้วก็เลือกที่สโมสรนิวอิงแลนด์ บี ดับเบิลยู แผน สามหนึ่งเจ็ด กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation ห้าสองสองหนึ่งครับ หลังสี่หลังห้านะครับกลางรับหนึ่งตัวฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายจะเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์แบบนี้เลยนะครับพี่น้องกลางลูกสองตัวโอเคครับไม่ต้องปรับอะไรเลยครับตรงนี้บุกโคตรมันนะครับ โอเคนะครับลองเล่นดูคุณจะติดใจนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น long ball counter ครับหลักแผนสามหนึ่งเจ็ด สโมสรนิวอิงแลนด์ บี ดับเบิลยู ครับไปดูตัวนี้ครับเป็นสี่หนึ่ง สามสองนะครับพี่น้องเป็น possession เกมจัดจ้านเลยหลักแผนสี่หนึ่งสองก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาลีกเกาหลีครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่สองหลักแผนสี่หนึ่งสองกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสามสองครับสัปดาห์นี้ก็ แผนนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับพี่น้องโอเคนะครับเป็นฝั่งซ้ายเป็นตรงนี้นะครับกลางรับฝั่งขวาเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน สี่หนึ่งสองครับไปดูหลังห้าน่าจะเป็นหน้าต่ำนะครับตรงนี้ก็มาใหม่หมาดๆเหมือนกันเอาไว้จัดจ๋าเลยหลาดแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับเนชั่นแนล แล้วก็เลื่อนหาครับพี่น้อง ทีมชาติที่ สี่สิบ นะครับตรงนี้นะครับ เลื่อนหาครับนี่อันดอราครับแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation ห้าสี่หนึ่งครับตัวนี้เป็นหลังห้าหน้าต่ำหนึ่งตัวแท็กติกหลักเป็นเอาไว้หลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบครับไปดูตัวนี้ครับมาใหม่หมัดๆเหมือนกันครับเป็น สี่หนึ่งสามสอง นะครับพี่น้อง quick counter จะจ๋าเลยกลางเรียงกันหน้ากระดาน มีหน้าต่ำหนึ่งตัวหลาดแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบแปดก็ไปที่สโมสรเบทีสติง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับในชแนล ก็เลื่อนหาครับสมูทีมชาตินะครับพี่น้องอาร์เมเนียครับหลาดแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบแปดกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสามสองครับหลังสี่กลางเรียงกันหน้าอ่าตรงนี้กลางรับหนึ่งตัวหน้าคู่ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำเทคนิคหลักเป็น quick counter ลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบแปด ทีมชาติอัลเบเนียครับไปดูสีน้ำสามที่เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับ quick counter จะจ๋านะครับลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบเก้าผู้ที่สโมสร เบททีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับใน channel ก็เลื่อนหาสโมสรนี้นะครับพี่น้อง ลงมาข้างล่างครับนี่ตรงนี้เลยรหัสแผนหนึ่งสิบเจ็ด สามสิบเก้ากดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สามสามนะครับสี่สามที่กลางฐานครับหน้าทางด้วยที่ติดหลักเป็น quick counter รหัสแผนหนึ่งสิบเจ็ด สามสิบเก้ามาดูแผนนี้นะครับกลางเรียงกันหลังสาม หน้าคู่นะครับเทคนิคหลักเป็น possession game โดยที่ใช้เอาไว้ก็ได้ครับรหัสแผนสิบแปด ยี่สิบสามก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สี่ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับใน channel แล้วก็เลื่อนหาทีมชาติที่ ยี่สิบสาม นะครับกาตาร์รหัสแผนสิบแปด ยี่สิบสามกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สาม ห้า สอง ครับกลางเรียงกันหน้ากระดานหน้าคู่หลังสามที่ติดหลักเป็น possession game รหัสแผนสิบแปด ยี่สิบสาม ทีมชาติกาตาร์ครับไปดู สี่หนึ่งสามสอง ที่เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เลยนะครับมันลักษณะการยืนก็จะคล้ายๆกับสโมสรบุ๊กนะครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับพี่น้อง เทคนิคหลักเป็น long ball counter จะจ๋าเลยล่ะแผนสองห้ายี่สิบไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ส่วนตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหานะครับลีกอาร์เจนตินา แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้เลยบูคาจูเนียร์แผนสองห้ายี่สิบกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสามสองครับ หลังสี่หน้าคู่กลางก็จะยืนขึ้นมานะครับปีกแต่ปีกจะยืนสูงกว่าแผนปกตินะครับพี่น้องไปลองเล่นดูนะครับการเคลื่อนที่ถือว่าโอเคอยู่นะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนสองห้ายี่สิบสโมสรโบกาจูเนียร์ครับไปดูแผนใหม่มาที่เล่นเข้ามือแนะนำให้ใช้สัปดาห์นี้เลยนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter จ๋าๆครับจะเป็นหน้าคู่ปีกต่ำสองข้างกลางรับหนึ่งหน้าหน้าเดียวนะครับกลางลุกสองนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนสี่สามสองไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาเจลีกทูแล้วก็เลือกที่สโมสรที่สองและแผนสี่สามสองกดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสี่หนึ่งครับโคตรสวยครับหลังสี่การรับหนึ่ง สองข้างเป็นปีก กลางลุกสองแล้วก็จะเป็นหน้าเดียวแผนนี้การเคลื่อนที่โคตรดีนะครับเหมาะมากสำหรับรับแน่นๆสวนกลับนะครับไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter ลาดแผน สี่สามสอง สโมสรเอกิตากับโอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ สิบ แผนใหม่ในเวอร์ชัน สี่จุดห้าจุดศูนย์ ประจำสัปดาห์นี้แบบไม่ต้องแต่งแผนอะไรเลยนะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับฟังก์ชันแบบไหนเพิ่มเติมหรือต้องการแผนไหนเพิ่มเติมครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมหาให้แน่นอนนะครับแล้วก็ ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นใบด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ